สวัสดีครับ พีเพ นะครับผมวันนี้ พีเพ จะมารีวิวกับเจ้าตัว Honor X เก้า บี หลังจากที่ พี ใช้งานมาอย่างตรงไปมาว่า เฮ้ย พีใช้งานมาเป็นไงบ้างสำหรับตัวนี้นะ อย่างแรก พีจะพูดถึงเรื่องสเปคก่อนว่าสเปคตัวนี้หลังจากที่ใช้งานมันเพียงพอไหม กับมือถือราคางบ หนึ่งหมื่น บาทครับ สเปคที่ให้มาบอกเลยว่าเท่าที่พีใช้งานมาเรื่องกล้องคือดีครับ กล้องหลังบอกเลยว่าถ่ายได้ หนึ่งร้อยแปด ล้าน หายห่วงแน่นอนในการใช้งานครับ ซี พี ยู ครับผมตัวนี้ Snapdragon หก Gen หนึ่ง บอกเลยว่ามันสุดจริง สุดจริงครับ เล่นเกม อาร์ วี ปรับต่ำๆกลางๆ ปรับ หกสิบ เฟรมนี่ไหลลื่นมากในการใช้งานครับ แรม สิบสอง จิกเพียงพอ รอม สองร้อยห้าสิบหก จิก บอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริงครับ ที่พีใช้งานมาเป็นสมาร์ทโฟนที่มันคุ้มมันจบแน่นอนครับผมในตัวนี้ แต่ผมลำโพงมันมีแค่หนึ่งตัวนะ สิ่งที่พีแบบพิจารณาคือลำโพงมีหนึ่งตัวครับ แต่พีผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าพีเชื่อมต่อผ่านหูฟัง True Wireless ของยี่ห้อ Beats Pro ครับผมรุ่น Air บอกเลยว่าเป็นหูฟังที่สุดคุ้มแน่นอนผมตัวนี้ เป็นหูฟังที่ พีเพ เลือกใช้ครับ น้ำหนักมันเบาไม่อึดอัดฟังเพลงได้ทั้งวันครับผมเลยเลือกใช้ในการใช้งานทั่วไปบอกเลยว่าตัวนี้คือดีมาก แล้วน้ำหนักผมน้ำหนักมันเพียง หกจุดแปด กรัม คือเป็นหูฟังที่พีรู้สึกว่าใช้งานมาคือมันดีมากครับ เป็นดีไซน์แบบ Open Ear ครับผม คือดีไซน์แบบเกาะหูดีมากครับ น้ำหนักคือมันเบาอ่ะ มันไม่เจ็บหูครับ เวลาพีออกไปข้างนอก พีคุยงานครับ ตัวนี้คือสวมก็สวมง่าย เป็นหูฟังที่ออกแบบคือมาดีจริงครับ เน้นความสบายเป็นหลักไม่อุดหู ช่วยให้ได้ยินเสียงข้างนอกได้อย่างดีมากครับ และพีก็เชื่อมต่อกับตัว Honor X เก้า บี ห้าจี นี้ได้อย่างง่ายดายครับ เชื่อมต่อกับ Android คอมพิวเตอร์ หรือว่าแท็บเล็ตก็ได้หมดครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริงครับ เชื่อมกับ iPhone ก็ได้ ก็ได้ผมรุ่นนี้ครับ บลูทูธเป็นบลูทูธเวอร์ชันห้า ผมสามารถเชื่อมต่อได้เร็วขึ้น และเสถียรมากในการใช้งานครับ ดีเลย์น้อยครับ กันน้ำระดับ ไอ พี สี่ กันเหงื่อกันละอองน้ำ บอกเลยว่าตัวนี้มันจบมันครบ เหมาะสำหรับการออกกำลังกายก็ดี ทำงานออฟฟิศก็ดี กิจกรรมกลางแจ้งก็ดีครับ หูฟังตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสบายและพีก็ชอบมากครับ น้ำหนักเบาครับ เป็นหูฟังที่พีเลือกใช้สำหรับในการใส่กับหูฟังตัว Beats Pro Air ผมแค่ก็แค่แบบนี้ครับ ผมบอกเลยว่าใส่แล้วมันสบายหูมากนี่ครับ จับเข้ามาปุ๊บแบบนี้เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่อีกด้านนึง จับเข้ามาปุ๊บแบบนี้ครับ เกาะมันจะเกาะบริเวณหูเราครับ ซึ่งมันแบบใส่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายหูมากนะ เห็นไหม นี่ครับ คือใส่แล้วมันเข้ากับสรีระของหูเรามากครับ นี่ครับ มันจะไม่ได้แบบว่าใส่แล้วมันแบบไม่ได้ยินเสียงภายนอก อันนี้คือได้ยินเสียงภายนอกได้อย่างชัด แล้วหูฟังก็ยังแบบขับเคลื่อนเสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ก็ใช้หูฟังในผมในการใช้งาน ถือว่ามันเสียงดีจริงครับ เป็นหูฟังที่พีแนะนำเลยว่ามันดีมาก ดีจริงครับ นี่ครับ ต่อไปผมในการใช้งานตัวนี้ผมเรื่องเสียงที่พี่บอกแหละว่าเสียงลำโพงมันหนึ่งตัวเนาะพี่ก็ใช้หูฟัง True Wireless ในการเชื่อมต่อครับ เรื่องกล้องเป็นอะไรที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันก็โอเคอ่ะกล้องอ่ะหนึ่งร้อยแปดล้าน สีสัน skin tone บอกเลยว่าหายห่วงมากครับ เป็นเรื่องกล้องพี่ไว้ใจครับผม Honor อ่ะเมนูในการใช้งานกล้องนะไว้ใจได้ครับนี่ครับอันนี้เมนูนะผมในการใช้งานกล้องก็จะมีมือโปรแล้วก็ slow motion panorama ถ่ายภาพ เอช ดี อาร์ แล้วก็ super macro แล้วก็ความละเอียดสูง คือมันมีการถ่ายที่ง่ายครับผมสำหรับตัวนี้ Honor เนี่ยไว้ใจได้ครับผมถ่ายรูปนี่มันสวยตั้งแต่รุ่นพี่มาแล้วผมรุ่นเล็กก็ยังสวยอ่ะ Honor นี่เป็นอะไรที่พี่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าถ่ายมากล้องคือแบบสวยจริงครับพี่ให้ดูว่าเฮ้ยที่พี่ไปถ่ายมามีอะไรบ้างครับผมเรื่องกล้องนะนี่ครับ ดูครับที่พีไปถ่ายมาจริงๆนะครับผม skin tone อ่ะไว้ใจได้ผมตัวกล้องนี้ไว้ใจแบบเฮ้ยรู้สึกว่า skin tone ของมันอ่ะมันสวยจริงครับ กับหน้าจอ AMOLED หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเวลาดูคอนเทนต์ต่างๆอ่ะถือว่าสุดจริงครับ นี่ครับ ดูครับ ตัวกล้องคือดีจริง บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่กล้องสวยมากครับ กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านนะแล้วก็มี ultra wide ผมบริเวณด้านหลังคือ ห้า ล้าน แล้วก็เลนส์ macro สอง ล้าน กล้องหน้า สิบหก ล้านนะครับ ที่พีถ่ายมากล้องหน้า พี่ถ่ายมา หนึ่งร้อยแปด ล้านครับ ก็ถือว่าหายห่วงมากครับ นี่ครับ ไฟล์ภาพก็โอเคครับ นี่ครับ อันนี้วิดีโอกล้องหลังนะครับ
นะครับ อันนี้เสียงจากไมค์เลยนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้เลื่อนขึ้นครับผมดูแสงครับ
บอกเลยว่าไฟล์ตัววิดีโอดีแน่นอนครับ
อันนี้ย้อนเสียงนะครับ
รู้สึกว่ามัน work มากครับ แล้วมันก็มี เอ ไอ ครับผมในการช่วยภาพเคลื่อนไหวเห็นไหมมีเอไอด้วย
การบันทึกวิดีโอกล้องหลังนะครับผม พันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ
อันนี้วิดีโอนะผมให้ดู
เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ
บอกเลยว่ามัน work ครับ งานวิดีโอแล้วภาพถ่ายที่พี่ถ่ายมา แสง skin tone และไฟล์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ เห็นไหม พี่ถ่ายมาจริงๆนะครับ แสงเงาคือมันกระทบกับวัตถุได้อย่างมีมิติมาก ถ่ายภาพรุ่นนี้ผมถ่ายไม่แบนนะ คือมิติขององค์ประกอบภาพจริงๆครับ work มากเลยครับผมตัวนี้ ชอบมากบอกเลย นี่ครับ skin tone สวยจริง คือแบบพี่ถ่ายมา โห ว้าวมากเลยอะ skin tone ของตัวกล้องคือดีจริง อันนี้ขอไว้ใจได้เลยครับ สวยงามมาก ถ่ายมุมไหนก็สวยครับ เพราะว่าตัวกล้องมันสวยแล้ว อันนี้กล้องหน้านะครับผม คือพี่อะประทับใจมากกล้องหน้า สิบหก ล้าน แต่มันถ่ายได้ดีจริงอ่ะ อันนี้ขออย่างเลยว่ากล้องหน้าถ่ายได้ดีมาก มีโหมด beauty ในการปรับผมปรับ skin tone ของหน้าจอ ปรับแสง ปรับสี และไฟล์ภาพออกมาก็โอเคมากครับ เปิดในคอมก็โอเคนะ พี่ใช้งานเปิดในคอมดูอะ ดูครับ มันปรับโหมด beauty ให้เราเลย <laughs> beauty แบบหน้าเราใสเลยจริงๆ หน้าพี่ไม่ได้ใสขนาดนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าปรับ skin tone แล้วแต่คนชอบเนาะ นี่สวยครับสวย กล้องไว้ใจได้ครับผมตัวกล้องอ่ะนี่ครับ อันนี้เลนส์ macro ครับ ที่พี่ถ่ายมาเห็นไหมครับว่าในการซูมของเลนส์ macro ก็ถือว่าทำงานได้สุดจริงครับ อันนี้ขออย่างเลยว่าดีจริงครับ ต่อไปผมพี่จะพูดถึง body ว่า body มันมีความแข็งแกร่งจริงนะ Honor ผมชูโรงเลยในเรื่องในการใช้งาน body ที่มันมีความแข็งแรงมากครับ ผ่านการรับในการตกถึง หนึ่งจุดห้า เมตร ถือว่าสุดจริงครับกับ body ครับ แต่ในการป้องกันเนาะพี่ก็ไม่แนะนำว่าให้เราเอาไปทุบเอาไปอะไรครับ แต่ก็มันก็ป้องกันได้เยอะมันแข็งแรงอ่ะ รู้สึกว่าใช้งานมาหน้าจอมันเป็นรอยยาก ยากมากครับ หน้าจอเป็นรอยยากมาก ซึ่งพีไม่ได้ติดฟิล์มครับ หน้าจอไม่ได้เกิดรอยง่ายนะครับผมรุ่นนี้บอกเลยว่า confirm คือดีจริงครับ สแกนนิ้วมือก็เร็ว คือเป็นตัวที่งบ หนึ่งหมื่น ที่คุ้มจริงครับ จอมีความโค้งมน หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ดีไซน์ฝาหลังก็คือสวยจริง เป็นดีไซน์ที่พีชอบมากครับ มันมีความสวยและความพรีเมียมของการดีไซน์จริงครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าดีไซน์มันมีความพรีเมียมมากครับ ครับ เขียนว่า Honor ครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวแบบออกแบบในการแบบเป็นวงแหวนเป็นวงกลมเนาะ ตัวนี้ เฮ้ยมันดีมากอ่ะ รู้สึกว่าชอบกับการดีไซน์มากครับ สวยจริง บริเวณด้านข้างก็จะมีปุ่ม power ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับ แล้วก็ตัวรูไมค์นะครับ นี่ แล้วก็ถาดใส่ซิมอยู่ด้านล่างครับผมลำโพงหนึ่งตัว แล้วก็ตัว Type C ครับ นี่ครับผม เป็นตัวที่ดีไซน์บอกเลยว่ามันสวยจริงในการใช้งานครับ ตัวกล้องเป็นกล้องเจาะรูนะ นี่ครับ เข้ากล้องก็นี่ครับปุ๊บ ถ่ายรูปก็พี่ชอบ skin tone กล้องมากอะบอกเลยว่า skin tone กล้องคือไว้ใจได้ครับ กล้องหน้ากล้องหลังบอกเลยว่าหายห่วงมากในการใช้งานครับ แต่ผมเรื่องเล่นเกมเนาะ อาร์ โอ วี นะ พี่เล่นเกมมาพี่ปรับประมาณ หกสิบ เฟรมอะคือหายห่วงครับ เล่นเกมคือไหลลื่นจริงครับ พับ จี Mobile บอกเลยว่าปรับเป็น เอช ดี โคตรสบายและจัดการความร้อนดีมากกับตัว ซี พี ยู ครับผมตัวนี้ผม Snapdragon หก Gen หนึ่ง ครับ หายห่วงครับ ไว้ใจได้นะผมกับตัวนี้ที่พี่ใช้งานมายืนยันเลยว่าเล่นเกมคือ ดีมากครับ Genshin Impact ปรับกลางๆต่ำๆก็เหลือๆมากในการใช้งานครับ Free Fire Map บอกเลยว่าปรับสุดๆ โคตรลื่น เล่นเกมคือดีจริง อันนี้ confirm เลยว่าเล่นเกมคือดีมาก เกินงบคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผม เดี๋ยวพี่ผมให้ดูว่า เฮ้ย หน้าจอเป็นไงบ้างนะผมหน้าจอนะ นี่ครับ หน้าจอสีสันของหน้าจอที่พีใช้งานมานะครับ นี่ครับ หน้าจอคือเปิดสูงสุดคือ สี่ เค หกสิบ เฟรมได้นะผม นี่ให้ดูเลยว่าสีสัน skin tone มันเป็นไงบ้าง โห สีสันสวยจริง บอกเลยว่าเป็นสีสันที่สวยงามมาก สวยจริงครับ แบบไม่อวยเลย คือหน้าจอมันสวยสดงดงามจริง อันนี้แบบแบบไม่ได้อวยอะไรเลยครับ คือให้ดูด้วยตาแบบที่เห็นเลย คือหน้าจอแต่หน้าจอมันไม่รองรับ เอช ดี อาร์ นะครับ แต่หน้าจอคือมันแบบ โอ้สีสันแบบโคตรสวยอ่ะ สีดำก็ดำสนิทดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าหน้าจอประมวลผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก สุดยอดจริงครับ หน้าจอ AMOLED ตัวนี้ เจ็ด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว หายห่วงแน่นอนครับ ในการที่เราเอามาใช้งาน ดูหนังฟังเพลงนะครับ ต่อไปนะผม พีจะพูดถึงเรื่องเสียงว่าเสียงเป็นไงบ้างกับลำโพงหนึ่งตัวครับ พี่ขอเปิดให้ฟังเลยนะครับ
Change, cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient.
ถ้าพูดเรื่องเสียงครับ เสียงมันไม่ได้ดีอะไรมากมายครับ พี่คนรีวิวจริงๆอ่ะ พี่จะไม่ขออวยว่าเฮ้ยเสียงมันดีเสียงเบสมันดีนะ แต่พี่ฟังจริงจังใช้มานานแล้วพี่รู้สึกว่าเสียงมันจะออกป้องๆ เสียงไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับผมก็คือว่าพอใช้งานได้แล้วกันผมตามที่คนรีวิวจริงว่าเสียงมันแบบพอใช้งานแต่พี่ผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าพี่ผมแก้ปัญหาโดยการเชื่อมต่อกับหูฟังของยี่ห้อ Bass Pro ครับ Bass Pro มีทั้ง Bass Pro Air และ Bass Pro Connect ซึ่งเป็นหูฟังที่พีชอบมาก เสียงเบสคือดีจริงครับ กับตัว Bass Pro Connect ตัวนี้ครับผมพีก็มาใช้ในการเล่นเกมครับ เสียงคือการใช้งานคือมันสุดจริง คือมีการตัดเสียงรบกวนด้วยไมค์สี่ตัว cast เกมก็ดีครับ ตัวนี้ work มาก หลังจากที่พีใช้งานมาเป็นหูฟังที่ work work จริง พีจะมาแนะนำว่าเฮ้ยหูฟังที่พีใช้ยี่ห้อตอนนี้คือ Bass Pro นะ Bass Pro Air Bass Pro Connect พีก็ใช้ ถือว่าเป็นหูฟังที่จบครบแน่นอนครับ ชอบชอบเป็นหูฟังที่ใช้งานได้จริง แล้วก็เวลาพี่ฟังเพลงกับเจ้าตัวนี้อ่ะมัน feeling ไม่ดีอ่ะ พี่เลยไปหาหูฟังแบบ True Wireless ยี่ห้อดีๆมาใช้ครับ ก็คือพีเรียก Bass Pro แหละพี่ไปสั่งซื้อมา ก็ราคาไม่ได้แพงครับ ราคา rate ไม่เกิน หนึ่งพัน ครับ ประมาณแบบเฮ้ยห้าร้อยเก้าสิบเก้า แปดร้อยเก้าสิบเก้า ราคาแบบราคาดีมาก แล้วเสียงก็คือดี แล้ววัสดุในการออกแบบของตัวนี่ก็คือดีครับ อันนี้พีใช้งานมา Driver ก็คือมีขนาด สิบสามมิลลิเมตรกับสเปคที่ให้มาคือคุ้มจริงบลูทูธเชื่อมต่อเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม คือเสถียรมากเล่นเกมคือแทบจะไม่เลยครับผมใช้งานใช้ในการเรียนออนไลน์ในการฟังเพลงทั่วไปเก็บเสียงและไมโครโฟนนี่ดูดเสียงดีมากยืนยันเลยว่าตัวนี่ครับ Beats Pro Connect ถือว่าเป็นหูฟังที่คุ้มค่าคุ้มราคามากครับใช้กับ iPhone ก็ดีใช้กับ Android ก็ดีครับหรือว่า พี ซี ก็เชื่อมต่อง่ายครับเดี๋ยวขอฟังเพลงเลยนะครับนี่
Deceive with the negative.
นี่ครับเรื่องเสียงตกจบเลยคือมันไม่ได้ดีมากมายอะไรครับแต่พี่รู้สึกว่ากับราคา หนึ่งหมื่น บาทให้ไม่ได้ขนาดนี้คือสุดยอดครับหน้าจอมีความแข็งแกร่งหน้าจอมีความโค้งมนหน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วตัวบอดี้ด้านหลังคือดีไซน์สวยจริงกล้องเทพวันนี้ผมพี่ดูว่าเฮ้ยการ touch กับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เป็นไงบ้างในการปรับผมเราปรับได้นะครับไปที่การแสดงผลครับผมนี่เราปรับ refresh ของหน้าจอครับปรับได้นะครับอัตรา refresh ของหน้าจอพี่ปรับเป็นสูงสูงก็คือการปรับคือหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ปรับเป็น หกสิบ ได้หรือว่าปรับเป็น Dynamic คือการปรับแบบ auto เพื่อในการใช้งานแบบราบรื่นและอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ครับผมแต่พี่ปรับสูงสุดเลยเพราะว่าพี่ชอบครับผมคือมันแบบมันมีความ smooth มากครับคือหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ของตัว Honor ทำงานดีจริงครับ ดีมากอันนี้ขอชื่นชมเลยว่ามันดีมากครับแล้วพี่ผมแสงสีสันของหน้าจอก็ถือว่าใช้งานได้โอเคครับนี่ครับดูว่าพี่ผมทำการทดสอบว่าเฮ้ยมันติดนิ้วดีไหมนี่ครับติดนิ้วดีไหมปึ๊บ เฮ้ยมันชัดมันสัมผัสได้เยอะมากเลยนะครับผมดูนี่ครับสัมผัสได้สิบนิ้วครับดูว่ามันสัมผัสได้เยอะมากครับให้ดูเลยนี่ครับในการสัมผัสปึ๊บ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 โอ้ Honor นี้ไว้ใจได้ในการ touch ครับบอกเลยว่า touch ดีมากมัน touch ดีจริงแบบไม่อวยเลยคือ touch ดีแบบสุดๆสุดๆอ่ะราคา rate หนึ่งหมื่น touch ดีมากขอชื่นชมเลยว่าการ touch คือดีจริงครับผมสำหรับผมที่ใช้งานมาคือเป็นสมาร์ทโฟนที่ touch ดีมากครับในส่วนเรื่องการใช้งานเนาะแบตเตอรี่ที่ให้มาคือแบตผมว่าแบตมันใหญ่นะ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์กับตัว Fast Charge สามสิบห้า วัตต์กับอุปกรณ์ในกล่องผมมีตัวเคสให้เรานะอันนี้เคสที่พีใช้งานนะครับนี่ให้ดูเคสนี่ครับอันนี้เป็นเคสนะครับผมเป็นเคสใสซึ่งใส่แล้วก็สวยครับคุมบริเวณตัวเครื่องของเราและขอบเครื่องคือดีจริงครับขออย่าเลยอันนี้ ในกล่องนะผมกล่องก็จะมีเข็มจิ้มซิมเนาะให้เราแล้วก็ตัวหัวชาร์จสายชาร์จให้เราผมเรียบร้อยเนาะครับในการที่เราซื้อมาใช้งานก็มีครบเลยไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มครับหัวชาร์จก็เป็นหัวชาร์จแบบ fast charge ให้เราเลยถือว่า Honor ไม่เคยกักครับสินค้าของ Honor ไว้ใจได้ครับผมนี่แหละผมสรุปที่ผมใช้งานมาคุ้มไหมกับงบ หนึ่งหมื่น บาทครับผมบอกเลยว่า เป็นตัวสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ เรื่องเสียงอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร แต่พี่ผมแก้ปัญหาโดยการเชื่อมต่อผ่านตัวหูฟัง True Wireless ลำโพง True Wireless หรือว่าเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ device ภายนอกที่พีใช้งานมาครับ บอกเลยว่าเป็นตัวที่จบครบหน้าจอสวย ยืนยันเลยว่าหน้าจอสวยมาก AMOLED ถือว่าสีสันไม่ได้ขี้เหร่ครับ แบตอึด fast charge เร็วกล้องสวยกล้องเทพ คือเป็นสมาร์ทโฟนที่ดีมากในราคา rate หนึ่งหมื่น ที่พี่ประทับใจมากครับในการใช้งานวันนี้พี่จึงมารีวิวหลังจากใช้งานว่ามันเป็นไงเนาะสำหรับตัวนี้นะครับผมส่วนนี้ พีเพขอจบคลิปในการรีวิวหลังจากใช้งานกับเจ้าตัว Honor X เก้า บี ห้า จี นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ใครสนใจอุปกรณ์ที่พีใช้งานครับก็สามารถกดใต้ลิงก์ที่พีผมแนบให้ได้ผมก็คือเป็นร้าน Official ส่วนมากเนาะส่วนนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ